ลำดับต่อไป เป็นเวลาปฏิบัติธรรม คือนั่งสมาธิภาวนา ที่จริงการทำสมาธิภาวนานั้น มิได้อยู่ในอริยบทนั่งอย่างเดียว ทำได้ทั้งยืนเดินและนอน หรือในกิริยาต่างๆ เช่นจะล้างบาตร จะซักจีวร จะพับผ้าเหล่านี้เป็นต้น ในกิริยาต่างๆ ก็ทำสมาธิได้ทั้งนั้น แต่สมาธิ ที่ว่ามานี้ย่อมมีอาการต่างกัน คือเป็นสมาธิ เพื่อไม่ให้จิตสงสัย จะทำอะไรก็จดจ่อในสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจ ใจก็จะไม่ฟุ้งซ่าน ถึงแม้จะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง จดจ่ออยู่ในสิ่งนั้นก็ไม่ฟุ้งซ่าน เพราะจิตที่จะนึก สิ่งที่มาเป็นอารมณ์ของจิตที่ว่าเป็นกรรมฐานนั้น แท้จริงอะไรก็ได้ ดังเสียสามเนรีรูปหนึ่ง ซึ่ง นั่งสมาธิอยู่ขอบสระ เพ่งดูแต่ในกลางสระบังเอิญนกกระยางมามาเฉี่ยวปลา ใจก็นึกใจตาก็มองนกกระยาง ใจก็นึกว่านกกระยางเฉี่ยวปลานกกระยางเฉี่ยวปลา นกบินไปจนสุดสาย สุดสายตาของสามเนรีนั้น จิตที่เพ่งอยู่กับนกอย่างเดียวจนเกิดความสงบ เพราะฉะนั้นจิตที่เพ่งนั้น เพ่งอะไรก็ได้ เมื่อเพ่งแล้วเกิดความสงบ แต่ที่เรา มานึกถึงพุทโธบ้างธัมโมบ้างสังโฆบ้าง ก็เพราะว่าทั้งสามประการนี้ เป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกเคารพนับถือ ไม่ต้องมีอะไรมาแคลงใจ ไม่เกิดลังเลคือวิจิกิจฉา ถ้าเราไปมองสิ่งอื่นนะมาเป็นเครื่องเพ่งเช่นมองต้นไม้ แล้วก็ใจก็นึกว่าต้นไม้ต้นไม้ก็ดี มองภูเขา แล้วก็นึกว่าภูเขาภูเขา หรือหายใจเข้านึกว่าภู หายใจออกนึกว่าเขาก็ดี เราก็จะอาจจะเกิดความลังเลว่า นั่นไม่ใช่เรื่องในพระพุทธศาสนาเลย หรือสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เป็นสรณะของเรา ไม่เหมือนพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐ พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐ พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐ และยังมีคำ ตรัสเทศนาสอนของพระศาสดาว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ด้วยเหตุนี้ ผู้ที่จะเจริญกรรมฐาน จึงน้อมนึกเอาชื่อพระพุทธเจ้าบ้างพระธรรมบ้างพระสงฆ์บ้าง หรือไม่เช่นนั้นก็ในเรื่องราวของในตัวเราเองเช่นอริยบทจะนั่งยืนเดิน อย่างหนึ่งอย่างใด มีสติกำหนดรู้อยู่ เหมือนดังพระศาสดา ให้โอวาทพระมหากัสสปะว่า จงมีสติไปในกายดูกายเป็นอารมณ์ ที่เรียกว่าดูมีสติไปในกาย คือจะดูเกสาโลมานะขาทันตาสโจ หรือดูศีรษะ ดูแขนดูนิ้ว ดูตัว ดูขาดูน่องดูเท้าเป็นต้น อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่า ดูในกายของเราเอง ดูในกายของเราเองนั้น จะอยู่ดูอยู่ที่เดียวก็ได้ ดูหลายๆที่ก็ได้ ดูแล้วไปดูแล้วพิจารณาไปก็ได้ จะทำให้ใจสงบได้ใจสงบนั้นไม่ใช่จะเพ่งเฉพาะอยู่จุดที่เดียว แต่ขอให้เพ่งในกายนี้ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ มังสังนะหารูอัฐิคือกระดูกทั้งหลายเป็นต้น อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ตลอดจนน้ำเลือดน้ำเหลืองก็ได้ ดูไปพิจารณาไปดูไปพิจารณาไป จิตก็จะไม่ฟุ้งซ่านไปในทางที่อื่น อยู่แต่ในกายนี้ เมื่ออยู่แต่ในกายนี้ก็เห็นกายนี้ การที่เห็นกายนี้ แม้ไม่ต้องลืมตาก็มองเห็นกาย อวัยวะภายในมีหัวใจเป็นต้น แม้ไม่ต้องผ่าอกดูก็เห็นหัวใจ นี้เรียกว่ากายในกาย คือจิตเห็นในภายใน จิตที่เห็นในภายในนั้นไม่เหมือนตาเห็นในภายนอก ตาเห็นในภายนอกเช่นเราลืมตัว ดูนิ้วก็เห็นนิ้วดูแขนก็เห็นแขน แต่ทำไมจึงไม่เกิดความสงบ ไม่เหมือนจิตที่เห็นภายใน เห็นแล้วเกิดความสงบเพราะ จิตฝ่าที่จะเห็นภายในได้นั้นต้องเป็นจิตที่ได้รับการอบรม ส่วนสิ่งที่เราเห็นภายนอกคือตาเห็นมือเป็นต้น เพราะด้วยอำนาจของจักษุ คือตาไม่ใช่อำนาจของจิต แต่ถ้าอบรมจิตให้สงบ แล้วเพ่งดูเพ่งจิตดูดูแขนดูมือ ว่าตรงนี้มีหนังอย่างนั้น มีเนื้ออย่างนี้มีกระดูกอย่างนั้น หนังเนื้อกระดูกล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจัง เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่คงที่ แปรปรวนไปอยู่เสมอ และแตกสลายไปในที่สุด ถ้าจิตเห็น จิตจะใช้ปัญญาพิจารณาอย่างนี้ ส่วนตาเห็น เป็นภายนอก ไม่ใช่จิตเห็นจึงต่างกัน ตาเห็น มีปัญญาอย่างบางๆต่ำๆจิตเห็นมีปัญญาอย่างลึกๆเฉพาะอย่างยิ่งที่จิตเห็นนั้นเพราะสงบ เมื่อสงบอารมณ์ต่างๆก็ไม่กวนจิต เมื่อจิตไม่ถูกกวนก็สงบ เมื่อสงบมีปัญญาขึ้นก็รู้ตามความเป็นจริง สมมติว่าสายตาของเรา เห็นภูเขาลูกหนึ่งก็รู้ว่าภูเขานี้มีต้นไม้ มีหญ้ามีหินมีดิน แต่ ผู้ที่จิตสงบ มีกำลังสมาธิกำลังฌาน ดูจิตใช้จิตดูเขา จะเห็นทั้งภายนอกภายใน ว่าภายในมีอะไรภายนอกมีอะไร โดยไม่ต้องไปในที่นั้น เพราะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวว่าจิตนั้น เมื่อทำให้สงบได้นะมีกำลัง มากมาย กำลังพิเศษ กำลังที่อะไรมาเทียบดูด้วยไม่ได้ และกำลังอย่างนี้ ผู้ที่ไม่เคยฝึกจิต ก็อาจว่าไม่เชื่อเป็นเรื่องสุดวิสัย แต่ผู้ที่ได้ปฏิบัติมาแล้ว ก็จะเห็นตามความเป็นจริงได้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สุดวิสัย พึงสังเกตดูอย่างง่ายๆถ้าทำจิตให้สงบแล้ว จิตนี้มันเคยเกิดราคะ จิตนี้เคยเกิดโทสะ จิตนี้เคยเกิดโมหะ ในขณะจิตเกิดราคะโทสะโมหะ ไม่เคยมีความสุขในความสงบ ในสมาธิ สมาธิไม่เคยเกิดขึ้นในจิต เพราะฉะนั้นจิตในขณะที่ราคะโทสะโมหะมีอยู่นั้น จึงมืดในเรื่องสมาธิ เมื่อมืดในเรื่องสมาธิ ความสุขอันประณีต คือสันติสุข สุขที่เกิดจากความสงบนั้นก็ไม่เกิด สุขของคนเรานั้นเกิดในหลายวิธีการ เห็นรูปที่ชอบใจ ก็เกิดมีความสุข ได้สิ่งที่ปรารถนา ก็เกิดมีความสุข เหล่านี้เป็นต้นแต่ความสุขเหล่านี้ เป็นเป็นความสุขเพียงผิวเผิน เป็นความสุขที่อิงความเสื่อมเกาะอยู่ในความเสื่อม เช่นวัตถุสิ่งของได้มาแล้วดีใจ วัตถุสิ่งของก็เสื่อมไป ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆสีสันแพรวๆชอบใจดีใจสวยสวยถูกใจ สีเหล่านั้นก็เสื่อมไปผ้าเหล่านั้นก็เสื่อมไป เมื่อเวลาเสื่อมไปแล้วยุ่ยแล้ว จิตที่เคยมีความสุขมีความอยากได้นั้นก็ไม่มีอีกแล้ว เพราะฉะนั้นความสุขที่เกิดจากวัตถุ คือสิ่งที่เสื่อมได้ ความสุขนั้นก็มันก็เสื่อมไป ไม่เหมือนความสุขที่เกิดจากความบริสุทธิ์คือความสงบ ความสุขที่เกิดจากความสงบนั้น มันเข้าไปในแก่นของจิต คือจิต ได้รับความสงบพิเศษ ทำให้เกิดความรู้สึก ทำให้เกิดความจำ ในจิตของตน ลึกเข้าไปในความรู้สึกของตน พร้อมกันนั้น ก็ทำให้เกิดความแปลกประหลาดว่า สิ่งพิเศษที่ คนเรามองไม่เห็น ยังมีอีกมาก และอื่นๆอีกรวมใจความว่า สุขที่เกิดจากความสงบ เหมือนดื่มน้ำที่บริสุทธิ์ โดยธรรมชาติ แต่สุขที่เกิดจากอามิสสิ่งต่างๆเหมือนน้ำที่เขามาแต่งด้วยสีสันฐานและรส ให้เป็นไปตามต้องการ ความร่มความสุขความชื่นใจจากการดื่มน้ำ และผลแห่งการดื่มน้ำคุณภาพแห่งการดื่มน้ำจะต่างกันไม่เหมือนกันฉันใด จิตที่เกิดความสงบแล้ว ย่อมได้รับความสุขพระศาสดาจึงตรัสสอนว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นๆที่มีอีกมากมาย สู้สุขที่เกิดจากความสงบไม่ได้ เพราะสุขอย่างอื่น ยังเป็นสุขเพียงส่วนหนึ่งไม่อิ่มไม่เต็ม ไม่พอ ยังอยากได้อยู่อีก ส่วนสุขที่เกิดจากความสงบ เป็นสุขที่อิ่มที่เต็มที่พอ พึงสังเกตดูจิตของเราเอง เราได้สิ่งใดก็ตาม ต้องการไปเอาสิ่งใดก็ตาม หรือทานข้าวแต่ละมื้อก็ตาม มื้อนี้ทานข้าวนี้ชามนี้อิ่มแล้วพอแล้ว พอพอแล้วอยากอีกไหมหิวอีกไหมในขณะเมื่ออิ่มแล้วก็ไม่หิวไม่อยาก แม้จะมีของดีๆอาหารดีๆแต่เมื่ออิ่มแล้วก็ไม่อยากบริโภค เพราะไม่อิ่มแล้ว สุขที่เกิดจากความสงบ อิ่มด้วยความบริสุทธิ์ สดชื่นด้วยความบริสุทธิ์ ไม่มีสิ่งอื่นมาต่อเติม ให้มีความอยากได้อีก เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าความสุขที่เกิดจากความสงบเหนือความสุขอื่นทั้งปวง และความสุขที่เกิดจากความสงบ เหนือเหนือจากความสุขอื่นทั้งปวงนั้น ยังมีคุณวิเศษ ยิ่งไปกว่านั้นอีก คือเกิดปัญญาความเฉลียวฉลาด สุขที่เกิดจากอาหาร อิ่มมากไปแล้วง่วง มีผลเป็น ง่วงเหงาหานอน สุขที่เกิดจากความสงบ มีผลเกิดขึ้นคือปัญญา ปิติสุขเอกคตาและปัญญา มีผลต่างกัน เพราะฉะนั้น สุขที่เกิดจากความสงบจึงเป็นสุขที่ประณีต ไม่มีสุขอื่นใด ในโลกามิตร เทียบได้คำว่าโลกามิตร คือสุขที่เกิดจากการเห็นรูป สุขที่เกิดจากการได้ยินเสียงที่เพราะ สุขที่เกิดจากการได้กลิ่นที่หอมชอบใจ สุขที่เกิดจากลิ้นได้รับรสที่ถูกใจ สุขที่เกิดจากสัมผัสที่นิ่มนวลที่ถูกใจ แล้วก็ จำมาไว้เป็นอารมณ์ อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ จนเกิดความทะยานอยากด้วยประการต่างๆ เป็นต้นเหตุของให้เป็นต้นเหตุให้เกิดความโลภความโกรธความหลงหรือราคะโทสะโมหะ เพราะสิ่งเหล่านี้ที่เกิดสัมผัสขึ้นแล้วไม่มีสติไม่มีปัญญา ส่วนบุคคลที่มีสติมีปัญญา สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่เกิดเกิดแต่มีสติปัญญาคุมอยู่ได้ มีสติปัญญารู้เท่าทัน เหมือนกับว่า เราเป็นเด็กๆเป็นทารก หยิบอะไรได้ก็จะใส่ปาก เล่นอะไรก็เล่นแบบไร้เดียงสา แต่ครั้นเมื่อเราโตขึ้นแล้ว เราจะหยิบอะไรใส่ปากอย่างนั้นต้องมีเราก็มีสติปัญญาไม่ใช่หรือ ว่านี่ควรไม่ควร มีโรคภัยไข้เจ็บหรือไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ หรือจะทำอะไรก็ต้องให้เหมาะสมกับความเป็นไป ไม่เหมือนกับทารกไม่ใช่หรือฉันใด ความสงบที่เกิดปัญญา <coughs> ก็ความสงบที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมมีผลให้เกิดคุณมากมายดังได้กล่าวมา เพราะฉะนั้น พระศาสดาจึงทรงสอน ชักชวน สนับสนุน ให้พุทธบริษัท บำเพ็ญสมาธิภาวนาดังคำว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะยถาภูตังปชานาติ ภิกษุทั้งหลาย พึงทำสมาธิเถิด เพราะสมาธิเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะเป็นเหตุให้รู้ตามความเป็นจริง หมายความว่าสมาธิเกิดแล้วก็เกิดปัญญาต่อไป การบวชเรียนในพระศาสนา มีหลักที่จะต้องศึกษาสำคัญอยู่สามประการคือศีลสิกขา สมาธิสิกขาปัญญาสิกขา เวลาท่องบนจำทรง ศีลหรือพระวินัยให้จำให้ได้ เขาเรียกว่าปริยัติปริยัติธรรม ครั้นเมื่อจำได้แล้ว มานำมาประพฤติปฏิบัติเช่นเว้นจากฆ่าสัตว์เว้นจากลักทรัพย์เว้นจากประพฤติผิดในกาม เขาเรียกว่าปฏิบัติธรรม ครั้นได้ปฏิบัติ จนชินอยู่กับจิต จิตยินดีอยู่กับข้อปฏิบัติ นึกถึงการปฏิบัติธรรมแล้วอิ่มใจเห็นแจ้งปรากฏกับจิต จนกระทั่งเกลียดชัง ไม่กล้าทำบาป ไม่กล้าทำปาณาติบาต ไม่ข่าวไม่กล้าทำอทินนาทาน เพราะเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งสกปรก เป็นสิ่งที่ไม่ดีงาม เป็นอัจฉติกะ เกิดความรู้สึกขึ้นในจิตของตนเอง ไม่ต้องมีใครบังคับให้เชื่อ ก็จะเว้นจากบาปทั้งปวงโดยอัตโนมัติคือโดยจิตของตนเอง ความรู้ผลอย่างนี้เรียกว่าปฏิเวธธรรม นี่ในเบื้องต้น ถ้าปริยัติปฏิบัติปฏิเวธขั้นปรมัตถ์ ก็หมายความว่ามีศีลอันสมบูรณ์แล้วจนอิ่มใจ เมื่อเกิดความอิ่มใจก็มีสมาธิจิตจิตก็เป็นจิตตสมาธิ จิตตภาวนา เมื่อจิตจะเป็นจิตตภาวนามีกำลังกล้าก็มีปัญญาภาวนา เมื่อปัญญาภาวนาก็รู้เห็นตามความเป็นจริง เห็นกายนี้เต็มไปด้วยความไม่สะอาด เห็นกายนี้เมื่อตายไปแล้วก็เน่าหนอน เห็นกายนี้ไม่ใช่ตัวตน เห็นกายนี้ย่อมผุพังไปตามกาลเวลา ไม่มีใครไม่มีสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ไม่ว่าสัตว์เหล่านั้นจะเกิดอยู่ใต้ดินในน้ำบนบนอากาศบนต้นไม้ บนบ้านเรือนก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่ต้องตายจากกันหมด เป็ดอยู่ในเล้าไก่บนต้นไม้ หมูอยู่ในเล้าสุนัขนอนใต้ถุนบ้านคนนอนบนบ้าน ในห้อง ล้วนแล้วแต่มีความแก่ความเจ็บความตายเหมือนกันหมด ไม่ต่างอะไรกัน ถึงแม้จะมีความเป็นไปต่างกันภาษาต่างกัน <coughs> แต่คติ ธรรมชาติเป็นไปอันเดียวกัน ที่โลก <coughs> คือหมู่สัตว์ทั้งหลายรู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ ได้รับคำสอนจากพระพุทธเจ้า เมื่อท่านสอนแล้ว ใช้ปัญญาพิจารณาปฏิบัติตามทั้งศีลทั้งสมาธิปัญญา สิ่งที่สอนนี้จะปรากฏเห็นกับจิต ของตนเอง เป็นของจริงแต่อยู่กับจิตอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่เห็นได้ด้วยตา ต้องเห็นได้ด้วยจิต ท่านจึงสอนให้ฝึกสมาธิ เพื่อปชานาติคือรู้ตามความจริงดังนี้ เพราะฉะนั้น พึงใช้ความขยันหมั่นเพียร เอาใจใส่ พระพุทธเจ้า มีเพศเป็นชาย พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ มีก็เพศเป็นชาย พระอริยสงฆ์อีกมากมาย <coughs> มีเพศเป็นชาย หญิงที่มีเพศเป็นหญิง บวชแล้ว ได้เป็นพระอรหันต์ แม้เพศเป็นหญิงก็ยังได้บรรลุพระอรหันต์ก็มี แต่เราผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ซึ่งก็มีเพศเพศเป็นชาย ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เราก็มีสิทธิจะรู้ได้ แต่ไม่ใช่ว่า ได้รู้อย่างเลื่อนเลื่อนลอยลอยมาหรืออ้อนวอนบวงสรวง ขอให้พระพุทธเจ้าประทานพระอรหันต์ให้กับเรา ขอให้พระสารีบุตรประทานพระสกทาอนาคามีแก่เรา ขอให้พระโมคคัลลานะประทานพระสกทามีแก่เรา ขอให้พระมหากัสสปะให้พระโสดาบันแก่เราไม่ได้ พระพุทธศาสนาไม่สอนอย่างนั้นเลย สอนเรื่องการกระทำ ดังพระองค์ทรงตรัสว่าตถาคต เป็นแต่เพียงผู้บอกทาง ให้ปฏิบัติ ส่วนจะถึงแค่ไหนนั้น ท่านทั้งหลายจะพึงต้องปฏิบัติเองตถาคตช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านสอนศีล จึงต้องน้อมศีลมาปฏิบัติ สอนสมาธิต้องปฏิบัติในสมาธิ สอนปัญญาต้องใช้ปัญญาพิจารณา รู้เห็นตามความจริงจึงจะถึงซึ่งที่สุดเรียกว่าวิมุตติ หมายความว่าความหลุดพ้น เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป พึงตั้งใจตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าสมาธิงภิกขเวภาเวทะ สมาธิงภิกขเวยถาภูตังปชานาติ คือ จงตั้งใจทำสมาธิเถิดเพราะสมาธิจะให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาคเพียรอบรมใช้ปัญญาใช้สติปัญญาพิจารณา เพ่งอารมณ์อยู่ในจิตของตนให้เป็นหนึ่งให้ใจสงบ ทำให้สงบบ่อยๆให้สงบมากๆจนความสงบนั้นคุ้นเคยกับจิตดีแล้วจึงค่อยพิจารณากายนี้เป็นอนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะคืออนิจจังอทุกขังอนัตตาตามลำดับไปดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมา เพื่อฝึกฝนอบรมจิตของตนให้เป็นไปตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป